สวัสดีจ้า พบกับผม กร เรืองแสงนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอัปเดตเน็ตเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันดีกว่านะครับผม ผมก็รอมาตั้ง สิบ วันแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ยังเป็นเลขรหัสเดิมนะครับผมของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ผมก็รอมานานๆเลยนะครับ เผื่อว่ามันจะมี ตัวใหม่ๆมานะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีออกมานั่นเองนะครับผมก็จะมีด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ หก แบบให้เลือกสมัครใช้งานกันนะครับสำหรับซิมใหม่นะ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับซิมใหม่นะ มีด้วยกันอยู่ หก แบบ หก สไตล์ให้เลือกกันนะครับผมเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเน็ตสองเมกะบิตนะครับผมไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ไม่ลดความเร็วนะ ใช้ไปเถอะนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับผม และก็ยังได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับผมใช้ได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับผมโทรได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเป็นนาทีที่ สิบหก ไปแล้วเนี่ยก็จะถูกคิดเงินในซิมการ์ดของเรานะครับผมถ้ามีเงินในซิมการ์ดของเรานะแต่ถ้าไม่มีเงินในซิมการ์ดของเราเนี่ยระบบก็จะตัดเองนะครับทุกๆ สิบห้า นาทีก็จะตัดเลยนะครับผมถ้าโทรเกินก็นาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์นะ เน็ตความเร็วสองเมกะบิตเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผมถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบความเร็วสี่เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดความเร็วนะครับเป็นความเร็วคงที่นะครับผมและก็ยังได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับผมในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบความเร็วสิบเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับและก็ได้ค่าโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับใช้ได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับโทรเกินนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับผมราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดศูนย์สามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมสามตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมและก็ได้ค่าโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ และก็ยังได้ Wi-Fi ไม่อั้นทั้งสามตัวนี้ด้วยนะครับผม Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมถ้าใครสมัครสามตัวนี้นะครับมันได้ Wi-Fi มาแล้วไม่รู้ว่า Wi-Fi มันใช้งานยังไงนะครับก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆหน้าปกแบบนี้เลยนะครับผมก็ ผมก็ได้อธิบายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวิธีการใช้มันใช้ยังไงนะ อ่ะเรามาดูตัวที่มันได้เฉพาะ Wi-Fi กันบ้างดีกว่านะครับอ่ะ ผมบอกแบบนี้หลายคนก็คิดว่า ได้แต่ Wi-Fi เหรอได้แต่ Wi-Fi หรืออย่างไรมันไม่ใช่นะครับเน็ตไม่อั้นบวก Wi-Fi นะครับผมเน็ตไม่อั้นก็คือไม่อั้นนะครับบวก Wi-Fi ก็คือเขาแถม Wi-Fi มาให้นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวที่เขาแถม Wi-Fi มาให้นะครับ ความเร็วสองเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมไม่ลดความเร็วนะครับผมเป็นความเร็วคงที่นะ และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ก็กดตามนี้กันเลยนะครับถ้าใครชอบดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมถ้าใครชอบความเร็วสี่เมกะบิตนะครับราคาสองร้อยบาทก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมถ้าใครชอบความเร็วสิบเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับสามร้อยบาทก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดแปดสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมสามตัวหลังนี้ก็จะได้เฉพาะ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับไม่มีค่าโทรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะงงกันอีกนะครับได้เฉพาะ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไม่ได้หรืออย่างไรอย่างที่ผมบอกแล้วครับผมก็จะบอกไปแล้วนะครับมันจะมีเน็ตสองเมกะบิตสี่เมกะบิตสิบเมกะบิตเน็ตสิบเมกะบิตพวกนี้มันได้เน็ตแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม Wi-Fi ก็คือของแถมมานั่นเองนะครับผมหลายคนไม่เข้าใจนะครับผมก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับทั้งหกแบบนี้ก็สามารถสมัครด้วยซิมใหม่นะครับผมซิมใหม่นะไม่ว่าจะซื้อซิมจากไหนก็แล้วแต่นะครับจากเซเว่นจากออนไลน์นะครับผมหรือว่าจะเป็นที่ศูนย์บริการต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะสามารถสมัครได้นะครับผมส่วนซิมเก่าๆนะครับบางทีเนี่ย บางทีมันก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมครับผมอยากให้ทดลองกดเลขรหัส เหล่านี้ดูก่อนนะครับผมชอบแบบไหนก็ลองกดดูถ้ามันมี เอส เอ็ม เอส ว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอก็แสดงว่าสมัครได้นะครับสำหรับซิมเก่านะครับผมเช็คๆกันก่อนนะครับสำหรับซิมเก่านะครับผมบอกเสมอและก็ย้ำกันอยู่ทุกคลิปเลยนะครับผมถ้าเป็นซิมเก่าให้กดเลขรหัสดูก่อนนะครับแต่ถ้ามันเป็นซิมใหม่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครได้นะครับผมใครชอบให้มันถูกกว่านี้ต้อง ใช้วิธีย้ายค่ายนั่นเองนะครับผม วิธีย้ายค่ายเนี่ย จะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่านะครับถ้าใครใช้ซิม ดี แท็ก อยู่นะครับผมหรือว่าใครใช้ซิม เอ ไอ เอส มาย ที โอ ที อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าย้ายมาที่เครือข่าย True เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษในการสมัครโปรพิเศษนะครับนั่นก็จะถูกกว่าโปรที่ผมบอกไปหกแบบนี้นะครับมันจะถูกกว่านั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นโปรย้ายค่ายนะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเน็ตสี่เมกะบิตนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแถม Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับตัวนี้จ่ายแค่ร้อยเดียวนะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมก็กดตามนี้กันเลยนะครับสำหรับคนที่ย้ายค่ายเข้ามานะครับ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเก้าหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับความเร็วสี่เมกะบิตเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจะมีค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับผมก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดสองหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบความเร็วสิบเมกะบิตนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้สิบเมกนะครับกดตามนี้เลยนะดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมถ้าใครชอบเน็ตสิบเมกะบิตนะครับตัวนี้จะได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับแล้วก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะครับราคาสองร้อยบาทนะครับผมก็กดตามนี้กันเลยนะกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดสองเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมสี่แบบนี้จะเป็นโปรพิเศษเฉพาะย้ายค่ายเท่านั้นนะครับผมจะเป็นโปรพิเศษเฉพาะย้ายค่ายเข้ามาที่ True เท่านั้นนะครับถึงจะสมัครได้นะครับผมคนที่ซื้อซิมมาใหม่นะครับไปเปิดซิมมาใหม่นะเพิ่งมาเปิดมาสองวันสามวันเดือนหนึ่งสมัครไม่ได้นะครับผมต้องย้ายค่ายเท่านั้นนะครับสี่แบบนี้นะใครที่ซื้อซิมมาใหม่นะครับก็ต้องไปใช้หกแบบอันนั้นนะครับหกแบบแรกนะเออก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่านั่นเองนะครับถ้าใครชอบถูกๆเนี่ยก็ต้องใช้วิธีย้ายค่ายนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าววันนี้นะครับจะมีการต่ออายุเนี่ยหกรอบด้วยกันนะครับหรือว่าครึ่งปีนั่นเองนะครับผมอ่ะอย่าไปมองว่าว้ายทำไมมันน้อยจังหกเดือนเองเหรออย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับผมอีกหกเดือนให้หลังอาจจะมีโปรดีๆเด็ดๆเกิดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเล่นอินเทอร์เน็ตยาวนานไปถึงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวทางค่ายเนี่ยอาจจะมีแพ็กเกจตัวใหม่ๆมาอย่าไปคิดว่าว้ายใช้ได้แค่หกเดือนเองเหรอครับผมใช้ได้แค่หกเดือนเองเอามาทำไมอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับผมแนะนำถ้าใครไม่ได้เน้นความแรงอะไรนะครับขอให้เล่นได้ก็พอผมแนะนำร้อยเดียวโปรย้ายค่ายนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่า มันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe ยา อู subscribe subscribe อย่าลืมละอย่าลืมละอู้